จุดเด่นหลักๆเลยคือเน้นเรื่องความเป็นมาตรฐานเลยครับนะครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆเครื่องมือทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐาน แกะเดียวพอ โอเคครับตรงไปตรงมานะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน อยู่ที่ 17 องศายังลงเรื่อยๆนะครับยังลงเรื่อยๆเลยนะครับ จะได้แรงลมที่ดีขึ้นแล้วก็ความเย็นที่สมบูรณ์เลยนะครับ
อากาศร้อนเหมือนลมหายใจของบ้านนั้นกำลังจะขาด แต่ยังมีคนที่รู้วิธีคืนความเย็นกลับมาให้ได้ นี่คือเครื่องมือช่างแอร์ปทุมธานี ที่จะพาคุณมารู้จักกับความเย็นให้ลึกกว่าที่เคย
กรณีหน้าร้อนเนี่ยครับให้แอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ 1 ทำการตรวจเช็คก่อนเลยว่าแอร์เราเนี่ยสกปรกหรือไม่นะครับ 2 ดูการปรับอุณหภูมิพวกนี้กับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยครับก็จะปรับอยู่ที่ 25 องศานะครับอุณหภูมิตรวจเช็คดูว่ามีฝุ่นที่ฟิลเตอร์ด้านบนไหมฝุ่นที่แผงคอยเย็นไหมคอยร้อนตันไหมเราก็เรียกช่างหรือถ้ามีความสามารถมีเครื่องมือที่จะบริการทำล้างเองได้ก็ทำเองได้อันนี้ครับ
ความเย็นในบ้านบางทีมันก็ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศเพียงอย่างเดียว แต่จะมาจากคนที่อยู่หลังเครื่องนั้น คนที่ทำงานท่ามกลางอุณหภูมิสูงที่สุด เพื่อให้บ้านของเรากลับมาเย็นได้อีกครั้ง
ณตอนนี้นะครับผมก็บริการติดตั้งแอร์งานล้างงานซ่อมแล้วก็งานทางด้านไฟฟ้า รับงานไฟฟ้างานตรวจและงานติดตั้งระบบไฟฟ้าด้วยครับ จุดเด่นหลักๆเลยคือเน้นเรื่องความเป็นมาตรฐานเลยครับนะครับในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆเครื่องมือทุกอย่างต้องเป็นมาตรฐาน วันนี้มาติดตั้งแอร์นะครับลูกค้าอยากได้ความมาตรฐานนะครับวันนี้เราเอาความมาตรฐานมาส่งถึงที่เลยครับ
พาไปดูท้ายรถหน่อยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูท้ายรถกันครับ ท้ายรถของเรานะครับก็ จะมี ลังเครื่องมือพวกท่อพวกอะไรเราจะอยู่บนหัวรถนะครับสายไฟพวกนี้ครับเราก็จะใช้เอาง่ายๆมีมอกแล้วก็ขนาดทองแดงเขาได้มาตรฐานประแจ torque นะครับไว้ขันแฟร์นะครับแต่ถ้าใช้ประแจ torque เรารู้เลยว่าเพราะเขาแก๊กเดียวเราหยุดเลยสำคัญมากครับเพราะว่าหนึ่งในงานติดตั้งแอร์ครับถ้าเราไม่ได้ ทำที่มันเป็นมาตรฐานนะครับ หนึ่งปัญหาที่ตามมา เรื่อง แอร์รั่วบ้างขันแฟร์แล้วแฟร์แตกรั่วแบบนี้ครับเราจะต้องไปตามเก็บงานนะครับแล้วเราจะเสียลูกค้าด้วยสิ่งที่สำคัญเลยเครื่องมือเนี่ย เราทำทีเดียวให้มันจบดีกว่า
เพราะอะไรถึงเลือกเป็นใช้รถ Isuzu
Isuzu นะครับก็บอกว่าเป็นรถที่ใช้งานดีนะครับผมใช้งานแล้วก็ คือตอบโจทย์นะครับไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะขับทางใกล้ทางไกลนะครับขึ้นเขาอะไรต่างๆผมไปทุกที่ลุยทุกที่ครับคันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วเอาเครื่องมือลงจากรถเตรียมของเรียบร้อยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ลูกค้าผมจะต้องได้เลยนะครับความเป็นมาตรฐานนะครับประกันงานติดตั้ง3 ปีนะครับวันนี้ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะติดตั้ง ตัวคอยเย็นนะครับคอยเย็นแล้วก็คอยร้อน ตามมาเลยนะครับเราก็จะวัด แกะตัวคอยเย็นนะครับวัดขนาดวัดหา center ต่างๆนะครับหา mark ต่างๆเพื่อที่จะเจาะรูนะครับ เดี๋ยวนี้เราติดตั้งแอร์เราจะต้องให้ระดับน้ำตรงเป๊ะเลย ติดคอยเย็นเสร็จแล้วเราก็มาด้านหลังนะครับมาเริ่มที่คอยร้อน เดินรางครอบท่อเจาะขาแขวนนะครับ เราใช้เครื่องดัดท่อที่ดีมันก็เนี่ยครับพวกโค้งพวกมันจะไม่มีบุบไม่มีมันจะไม่บี้ เนี่ยครับรอยที่ได้ สวยงามครับ ใช้ประแจทอก เราจะโลค่า แรงบิดของตัวเอง แกะเดียวพอ โอเคครับประมาณนี้ครับ ค่ามาตรฐานของการแวคคัมนะครับก็จะดูที่ค่าไมครอนเกตนะครับว่าให้ต่ำกว่า500ไมครอนนะครับอันนี้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ สำหรับงานติดตั้งนะครับวันนี้เราก็ติดตั้งแอร์ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังทำการติดตั้งนะครับว่าลูกค้าจะได้ความเย็นเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับมาดูกันครับนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ อุณหภูมิที่ออกมานะครับแรงลมนะครับเห็นอุณหภูมิไหมครับ อยู่ที่17องศายังลงเรื่อยๆนะครับยังลงเรื่อยๆเลยนะครับนี่16ลงมาเรื่อยๆเลย ฉ่ำมากนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ของตัวผมเองเลยนะก็ ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานแล้วก็มาตรฐานทุกอย่างนะครับเราใช้ของใช้สายไฟอะไรใช้อะไรอย่างไหนเนี่ยครับเราแจกแจงให้ลูกค้าดูเลยว่าเราใช้แบบนี้นะสเปคแบบนี้นะสเปคนะ หัวกะโหลกนะต้องมี งอฉากเกือกม้า เบเกอร์ สายไฟ คุณต้องใช้ยาสกิ มาดูงานล้างพรีเมียมกัน เขาล้างกันแบบไหน มาดู ถอดทุกชิ้นนะครับ ถอดทุกชิ้น เห็นไหมครับ เหลือแต่แผงคอยล์เย็นเลยนะครับ สะอาดแน่นอน ผมเริ่มจากงานแอร์เลย ถ่ายลง TikTok ถ่ายลงผลงาน อยากมี story ในของตัวเองว่าวันนี้เราไปทำแอร์บ้านนี้ เราก็อยากลงเป็น story ของเรา เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งมันดังขึ้นมา เราไม่รู้เลย จนที่แบบมีผู้ติดตามขึ้นมานั่นแหละครับ เราเริ่มมีลูกค้าฐานลูกค้าขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็จนทุกวันนี้ขยายทีม 2 ทีม 3 ทีม 4 ทีมครับ ก่อนทำการล้าง ช่างแอร์ทั่วไปนะครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คก่อนเลยนะครับ ว่าแอร์ของลูกค้าทำงานปกติหรือไม่เปิดแอร์ก่อนเลยครับ อันนี้จะเห็นได้ว่านะครับ แรงลมนะครับ ค่อนข้างที่จะ ต่ำนิดนึงนะครับเห็นไหมครับทำการตรวจเช็คแล้วเรามาทำการแกะถอดล้างกันครับ หลังจากทำการล้างเสร็จนะครับ เราก็มาวัดแรงลมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าแรงลมต่างจากก่อนทำการล้างอย่างไรนะครับ แล้วเราจะได้ความเย็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูแรงลมนะครับ ขึ้นมา4กว่านะครับ แรงลมนะครับ จะได้แรงลมที่ดีขึ้นแล้วก็ความเย็นที่สมบูรณ์เลยนะครับคราวนี้หลังจากทำการล้างครับ จากความชอบนะครับ มาทำเป็น อาชีพนะครับ มันทำให้เราได้มีความสุขในสิ่งที่เราได้ทำนะครับ ผมทำแล้วมันมีความสุข แล้วก็ ชื่นชอบในสิ่งที่เราทำ จึงทำให้ผลงานเราออกมาได้ดี ความสุขของผมก็ได้เห็นนะครับ ลูกค้าได้งานที่ มาตรฐานนะครับ แล้วก็ได้งานที่ดีแล้วก็สวยงาม คืออันนั้นเป็นความสุขที่แบบเราติดตั้งแอร์เสร็จ มันเป็นความสุขแบบของช่างเลยที่ลูกค้ายิ้มและ happy ครับ ช่องทางติดตามนะครับ ก็เครื่องมือช่างแอร์ปทุมธานีนะครับ ในช่อง TikTok ครับ
เสียงแอดคือเสียงของความสำเร็จเล็ก ๆ ที่เขาสร้างด้วยมือ เครื่องมือที่อยู่ท้ายรถไม่ใช่แค่ของใช้ประจำ แต่มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเส้นทาง และเปลี่ยนมุมมอง